เอาละครับวันนี้ผมมาที่วัดพระธาตุหนองบัวนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ที่วัดเนี่ยครับก็จะมียอด ของพระบรมสารีริกธาตุนะครับ เป็นเจดีย์สูงมากๆเลย เจดีย์สีขาวแล้วก็ประกอบด้วย สีทองนะครับ สวยงาม ที่เราเห็นอยู่นี้นะครับก็คือพระธาตุเจดีย์ศรีมหาโพธิ์นะครับ สร้างขึ้นเพื่อเป็นสัญลักษณ์ครบรอบกึ่งพุทธกาลของพระพุทธศาสนาในปี 2500 นะครับ โดยจำลองมาจากเจดีย์ที่พุทธคยาประเทศอินเดียมีความสูงถึง 56 เมตรเลย สร้างเสร็จสมบูรณ์ในปี 2512 นะครับ แต่เดิมวัดพระธาตุหนองบัวเนี่ยนะครับมีชื่อว่าวัดหนองบัวนะครับ แต่ด้วย ความที่เป็นสถานที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับ จึงได้เปลี่ยนชื่อวัดเป็นวัดพระธาตุหนองบัวนะครับ ในปีพุทธศักราช 2560 เป็นต้นไปนะครับ ในส่วนของหน้าวัดเราจะเห็นเป็นพญานาคองค์ใหญ่ ซึ่งเรียกว่าพญานาคสัพพยาปุตตะนะครับ ถ้าย้อนกลับไปเมื่อ 3 ปีก่อน ที่พระครูอมรธรรมสโรชรนะครับ ก่อนที่ท่านจะมาเป็นเจ้าวาดวัดพระธาตุหนองบัวนะครับ ท่านได้อธิษฐานจิตว่าถ้ามีบุญบารมีมีวาสนาได้เป็นเจ้าอาวาสวัดนี้จริง ก็ขอให้มีปาฏิหาริย์มีสิ่งเหนือธรรมชาติ หรือสิ่งลี้ลับปรากฏให้เห็นนะครับ ซึ่งพระครูอมรธรรมสโรชรนะครับได้ฝันเห็นพญานาคงูขนาดใหญ่นะครับ มีสีรุ้งสวยงามมาอาศัยอยู่ที่บริเวณวัดพระธาตุหนองบัวนะครับ จากนั้นภายหลังเนี่ย ท่านก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าวาดขึ้นมาจริงๆนะครับ จึงดำริให้มีการสร้างรูปปั้นพญานาคขึ้นที่หน้า พระธาตุเจดีย์ศรีมหาโพธิ์ขึ้นนะครับ ซึ่งมีลักษณะเป็นสีรุ้งนะครับ ความสูง 15 เมตร ความยาว 58.85 เมตรนะครับ ซึ่งเรียกว่าพญานาคฉัพพยาปุตตะสีรุ้งนะครับ ซึ่งพญานาคเนี่ยในความเชื่อของคนอีสานโบราณเนี่ยนะครับ แม่น้ำโขงเนี่ยนะครับเป็นแม่น้ำที่เกิดจากการแผ่ตัวของพญานาคนะครับ ซึ่งทำให้เกิดเป็น ลำน้ำมีความคดเคี้ยวนะครับ แล้วก็มีความกว้างนะครับ แม่น้ำโขงจะกั้นอยู่ระหว่าง 2 ประเทศนะครับ ก็คือประเทศไทยแล้วก็ประเทศลาวนะครับ อยู่ในภาคอีสานนะครับ ไหลผ่านหลายจังหวัดเลยนะครับ และอีกหนึ่งความเชื่อนะครับ พญานาคเนี่ยนะครับมีอิทธิฤทธิ์นะครับในการเรียกทรัพย์นะครับ มีความเชื่อในด้านโชคลาภนะครับ ป้องกันภัยอันตรายนะครับทำให้คนที่อาศัยอยู่ในบ้านเนี่ยมีความสุข มีความร่มเย็นนะครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่อของคนไทยนะครับที่มีมาตั้งแต่โบราณแล้วนะครับ